ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะผมกำลังจะลงไปดูงานนิทรรศการของฮิโรโนะนะครับ เมื่อพูดถึงฮิโรโนะผมจะพาไปรู้จักกับตัวละครฮิโรโนะกันนะครับ ผู้สร้างฮิโรโนะคือศิลปินชาวจีนที่มีชื่อว่าคุณหลาง ในวัยเด็กคุณหลางนั้น เขาชื่นชอบในการวาดภาพ ความฝันของเขาคือการได้เป็นจิตรกรและนักเขียนนวนิยาย จนมาในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ Pop Mart ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศจีน ขณะนั้นเองเขาก็ได้มาเปิดบูธขาย art toy ที่มีชื่อว่ายูกิเบบี้ปรากฏว่าของในงานถูกขายจนหมด หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำคอลเลกชันน้องยูกิเบบี้ออกมาขายอีกในหลายเวอร์ชัน และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณหลางได้จัดนิทรรศการที่มีคอนเซปต์ว่า If you don't come that morning nothing can hurt you ซึ่งเป็นตัวละครฮิโรโนะในรูปแบบประติมากรรมและแอนิเมชัน ต่อมานั้นเองเขาได้สร้างฮิโรโนะเป็นในรูปแบบ art toy และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เอกลักษณ์ของเจ้าฮิโรโนะนั้นจะมีสีหน้าที่เศร้า เสียใจ และบึ้งตึง เพราะคุณหลางได้แรงบันดาลใจมาจากตอนเขายังเด็กที่จะต้องย้ายมาอยู่ในปักกิ่ง เพื่อหวังว่าจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่การเติบโตในเมืองหลวงของเขานั้นไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิด เขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก ความเสียใจในทุกช่วงเวลา คุณหลางจึงเกิดแรงบันดาลใจ ตีแผ่ความรู้สึกผ่านผลงานของเขา เจ้าตัวฮิโรโนะก็เหมือนความรู้สึกทางด้านลบที่เจ้าของศิลปินตั้งใจที่จะปลดปล่อยมันออกมา
เหตุผลที่ทาง Pop Mart ว่าฮิโรโนะจัดขึ้นที่ประเทศไทย เพราะว่ามีวัฒนธรรมค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เขาจะมาเปิดคอลเลกชันที่มีชื่อว่าสวัสดีนะครับคอลเลกชันนี้เนี่ยก็จะมีมวยไทยมีน้องช้างที่เป็นลายฮิโรโนะนะก็มีเสื้อมีกระเป๋า ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของโลกนะงานจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองส่วนครั้งที่หนึ่งเนี่ยจัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าผมจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างแล้วผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศในงานนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับผม มันจะมีเป็นซุ้มซุ้มยาวๆ แล้วก็จะมีแลนด์มาร์คจะเป็นน้องช้างฮิโรโนะ ก็จะมีคนเข้ามาถ่ายรูปอะไรกัน เดี๋ยวเราก็จะลองเข้าไปดูนะครับ ข้างในมันจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะได้โปสเตอร์ เป็นข้อมูลเบื้องต้นว่าในงานมันจะมีขายอะไรบ้าง เขาเริ่มปล่อยคิวแรกแล้ว เราลองเข้าไปดูครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้อันนี้น่ารัก น่ารักมากเลย ตัวนี้ก็เป็นทีวีนะครับ น่ารักเลย ของที่ขายมีกระเป๋าสีส้ม มีเสื้อไม่รู้หมดยังเดี๋ยวต้องไปดูในคู่มืออีกรอบหนึ่ง ไปดูโซนต่อไปดีกว่าโซนเสื้อผ้านะครับ ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ มีหมวก มีเสื้อ มีอะไรฮะ ตัวนี้ลายน้องฮิโรโนะ มีถุงเท้า แล้วก็มี art book นะครับของพวกแบรนด์เสื้อต่างๆ แล้วก็มีกล่องสุ่มฮิโรโนะเก็บใส่กระเป๋าไม่ใช่ สุ่มแล้วก็มีเคส iPhone ต่างๆขายอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทน้องฮิโรโนะ แล้วก็มีลายนี้ด้วย กำลังต่อแถวจ่ายเงินนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยต้องพูดเบาๆนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวฮิโรโนะนะเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับโซนต่อไปจะเป็นโซนเกี่ยวกับภาพวาดของน้องฮิโรโนะในนี้หลักๆเนี่ยก็จะเป็น Exhibition นะครับแล้วก็เป็น Event นะครับมีขายของด้วยเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันผมชอบภาพนี้ ผมชอบภาพนี้ ถัดมานะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก figure กล่องสุ่มนะครับผมกล่องนี้เขาบอกว่าก็จะเป็นไฮไลท์นะครับของงานนี้นะครับผม นั่นก็คือกล่อง City of Mercy นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอยกล่องนี้นะครับ มาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงกันบ้างอ่าแล้วก็มีหมดเลยนะตั้งแต่ วี หนึ่ง จนถึง วี ห้า นะครับผม แล้วก็มีน้องฮิโรโนะนะครับผมในเวอร์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็มีฮิโรโนะนะฮะที่เป็นตัวนี้เห็นบอกว่าไม่ได้ขายนะครับ not for sale นะครับ เราไปกันเลยดีกว่า เราก็ได้ออกมาจากงานฮิโรโนะแล้วนะเป็นนิทรรศการนะครับเล็กๆนะครับที่ทาง Pop Mart นะครับได้จัดขึ้นมานะครับข้างนอกนี้ก็มีนี่ด้วยครับตัวนี้ครับ น้องจรวดนะครับน่ารักเลยนะฮะ น่ารักมากรู้สึกว่าเป็นงานเล็กๆครับอบอุ่นครับก็ต่อไปเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปซุ้มสุดท้ายนั่นก็คือฮิโรโนะ Coffee นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับจะมีน้ำอะไรให้เรากินบ้าง จบไปแล้วนะครับงาน Hirono Bangkok Art Exhibition and Event นะครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามนะครับคลิปนี้นะครับใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็จะมีกล่องสุ่มนะครับมาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้วยครับว่ากล่องสุ่มกล่องนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นอะไรนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้ครับขอบคุณครับ